ทนายแก้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ยนี่คือคำถามที่ดังกระหึ่มโซเชียลเมื่อพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัยกลับมาทวงบัลลังก์ความฮาหลังหายป่วยได้ไม่นานแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการกลับมาครั้งนี้ของพี่หนุ่มเนี่ยดันไปแกล้งน้องรักอย่างทนายแก้วซะแรงเลย เรื่องมันเริ่มจากที่หนุ่มกรรชัยโพสต์ภาพทนายแก้วที่เพิ่งกลับมาทำงานวันแรกหลังจากลางานไปพักฟื้นอาการป่วยโดยในภาพทนายแก้วกำลังอยู่ท่ามกลางสาวๆกลุ่มหนึ่งพร้อมแคปชั่นสุดกวนที่อ่านแล้วรู้เลยว่าพี่หนุ่มแกตั้งใจจะหยอดน้องชายคนนี้เต็มที่ว่าคืออย่างนี้ครับพี่หนุ่มกับแก้วใครไม่เก็ตมุกนี้ลองนึกภาพตามนะครับว่าพี่หนุ่มแกกำลังแซวว่าอะไรอีอีก งานนี้ทนายแก้วถึงกับต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแบบขำๆปนน้อยใจว่าอุ้ยพี่นะพี่หายป่วยมาวันแรกก็เล่นแรงเลยนะห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วผมจะกลับบ้านอย่างไรหัวแตกแน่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 แหมทนายแก้วก็รู้ตัวนี่นาว่างานนี้อาจมีงอนจากคนที่บ้านรออยู่ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น เบนซ์อาปาเช่เพื่อนซีของทั้งคู่ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาแซวเสริมทัพด้วยประโยคเด็ดที่ทำเอาหลายคนถึงกับขำก้ากว่าฮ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 ่าจะบอกว่า เอ ไอ ก็ยังไงอยู่แหมเบนซ์ก็รู้ทันนะว่าพี่หนุ่มแกล้งน้อง บรรดาแฟนๆของทั้งคู่ก็ไม่น้อยหน้าต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างสนุกสนานบ้างก็บอกว่าหายป่วยก็เล่นทนายแก้วเลยนะคะพี่หนุ่มบ้างก็เข้ามาแซวทนายแก้วว่าอุ้ยยอยครูครับครูฮ่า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 พี่แก้วโดนแล้วหรือขอเรียนอย่างนี้ครับพี่หนุ่มซึ่งแต่ละคอมเมนต์ก็เรียกเสียงฮาจากชาวเน็ตได้เป็นอย่างดี และนี่แหละคือประเด็นที่น่าสนใจการแซวกันเล่นๆแบบนี้ระหว่างเพื่อนสนิทถือเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยแต่บางครั้งมันก็อาจจะแรงเกินไปจนทำให้เกิดความไม่พอใจได้เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่ถูกแซวเป็นคนที่มีชื่อเสียงและมีคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา คำถามคือคุณคิดว่าการแซวกันเล่นๆแบบนี้เป็นเรื่องที่รับได้หรือรับไม่ได้แล้วถ้าคุณเป็นทนายแก้วคุณจะตอบโต้พี่หนุ่มยังไงให้เจ็บแต่ไม่จบลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับหรือถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกันนี้ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณให้เพื่อนๆฟังได้เลยครับ เพราะบางทีเรื่องตลกที่เรามองข้ามอาจเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับคนอื่นก็ได้